หัวข้อในวันนี้โชคเคยเกริ่นเรื่องนี้ไว้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกของรุ่นสองเลยนะอันนี้แหละโชคจะมาเริ่มเก็บเนื้อหาพี่ครับสังเกตที่นะครับการสอนในรุ่นสองของโชคนี่นะครับโชคสอนในเทรนของหุ้นขาขึ้นที่เราเรียกว่า uptrend ในหุ้น uptrend ประกอบไปด้วยปัจจัยอะไรบ้างนึกออกใช่ไหมครับเพราะเราจะเล่นหุ้นแล้วรวยนึกออกใช่ไหมครับเราต้องเลือกเล่นหุ้นขาขึ้น ดังนั้นตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะครับรุ่นสองครั้งที่หนึ่งมาจนถึงครั้งนี้ครั้งที่สิบสองมันเป็นองค์ประกอบของหุ้นขาขึ้นที่พี่ทุกคนจะต้องพิจารณาและต้องแม่นกับทรงกราฟและแม่นกับปัจจัยประกอบที่จะขึ้นมาเป็นกราฟขาขึ้นดังนั้นอะไรที่อยู่ในปัจจัยของหุ้นขาขึ้นโชคจะสอนอย่างละเอียดเพราะ เรียนหุ้นรุ่นสองเป็นคอร์สสุดท้ายของโชคแล้วโชคจะไม่เปิดรุ่นที่สาม ดังนั้นโชคก็จะรันเมื่อจบรุ่นสองในปีนี้นะครับโชคก็จะดันไปวันอาทิตย์ นึกออกใช่ไหมครับโชคก็จะสอนวันอาทิตย์อะตลอดไปทุกอาทิตย์จน Facebook ปิดหรือไม่ก็โชคตายหาอันนี้ต้องบอกไว้เลยแต่จะไม่ได้มาปิดกลุ่มหรือต่างๆก็จะดันไปใครจะเข้ามาใหม่หรืออะไรต่างๆนะครับก็ต้องเรียนในรุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่พอใจก็ไม่ต้องเข้าแค่นั้นก็จบดังนั้นโชคก็จะดูแลพี่จนต้องนำพาพี่นะครับให้เจอวิกฤตตลาดหุ้นที่มันร่วงหนักๆแล้วเรานะครับกำลังจะฟื้นตัวโชคจะต้องพาพี่หาหุ้นที่มันเติบโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เพราะมันเป็นจุดรวยที่พี่ทุกคนจะต้องเจอไม่ต้องห่วงนะครับในชาตินี้พี่ยังเจอจุดรวยอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็หนึ่ง สอง หนึ่งจุดสองจุดในจุดวิกฤตตลาดที่ร่วงหนักๆอยู่ดังนั้นนะครับถึงจุดนั้นต้องเป็นโอกาสของพี่น้องเราในกลุ่มในกลุ่มพี่น้องของโชคทุกคนจะต้องก้าวหน้าและจะต้องสำเร็จในการเล่นหุ้นแล้วก็รวยไปยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับตรงนี้ขอให้ตั้งใจเรียนคาดหวังกับการเรียนหุ้นให้เป็นอาชีพสุดท้ายสิ เพราะหุ้นเป็นอาชีพที่รวยที่สุดไฮโซที่สุดหาเงินง่ายที่สุดแต่เป็นหาเงินง่ายสำหรับคนมีความรู้ที่ฉลาดนะคนโง่ๆนะครับหมดตัวได้ง่ายที่สุดด้วยเช่นกันดังนั้นกำลังจะบอกว่ามันเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายเติบโตดีโตอย่างก้าวกระโดดสร้างคนรวยคนรวยทุกคนที่ติดอันดับเศรษฐีเมืองไทยนะครับทุกคนล้วนมีหุ้นในบริษัทมหาชนทุกคนทุกตระกูลด้วยดังนั้นเล่นหุ้นเป็นเรื่องของคนรวยเล่นหวยก็เป็นเรื่องของคนรวยดังนั้นนะครับจะหุ้นจะหวยเอาหุ้นดีกว่าครับมันมีปัจจัยหวยมันมันเดาไปนิดหนึ่งแต่หุ้นเนี่ยถ้าอ่านปัจจัยได้มันสร้างโอกาสได้ดีกว่าและเติบโตได้ดีกว่า ไม่มีเศรษฐีเมืองไทยคนใดรวยเพราะหวยนะแต่รวยเพราะหุ้นอันดับเศรษฐีที่ติดหนึ่งอันหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงห้าสิบ หนึ่งถึงร้อยทุกคนล้วนมีหุ้นมีปัจจัยพวกนี้ทั้งหมดเลยดังนั้นนะครับหุ้นเป็นอาชีพสุดท้ายที่ดีที่สุดของพี่ทุกคนแม้แต่ตัวโชคเพราะมันหาเงินได้ง่ายเติบโตได้ดีทำกำไรได้มากแต่ต้องมาจากความรู้ ที่คู่ควรจำไว้นะครับระดับของความรู้เป็นตัวกำหนดระดับของการทำกำไรดังนั้นความรู้เป็นเรื่องสำคัญเติมเต็มความรู้แล้วเอาความรู้ไปต่อยอดในการสร้างประสบการณ์และตกผลึกเป็นความรู้ของตัวพี่เองให้ได้แล้วพี่จะเก่งหุ้นอันนี้โชครับรองดังนั้นนะครับเนื้อหาในวันนี้ที่โชคจะสอนคือกฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นมันจะมีสามปัจจัยกฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นเนี้ยโชคเรียกว่ากฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ้ามือไม่สามารถหนีไปได้ คนทำราคาไม่สามารถหนีปัจจัยสามข้อนี้ได้ Market Maker ก็ไม่สามารถหนีปัจจัยสามข้อนี้ไปได้ดังนั้นนะครับในปัจจัยสามข้อนี้มันสำคัญที่พี่ทุกคนจะต้องเรียนรู้และตั้งใจที่จะเรียนรู้เพราะตรงนี้นะครับคือเครื่องมือในการอ่านทิศทางของเจ้ามือหรือ Market Maker หรือผู้ทำราคารายใหญ่ไอ้อย่างเงี้ยมันสำคัญมากดังนั้นพี่จะต้องแตกฉานให้ได้คอร์สวันนี้ครั้งนี้นะครับโชคบอกเลยโชคจะเน้นในเรื่องโซนราคาถ้าวันนี้ไม่จบครั้งหน้าโชคก็จะขยี้โซนราคาแล้วค่อยๆไปวัฏจักรเจ้าแล้วค่อยๆไปการเปลี่ยนแปลงราคา ดังนั้นสามเรื่องนี้โชคจะต้องขยี้ให้พี่ ตกผลึกกับมันให้ได้ ประเมินกับมันให้ได้ด้วยสายตาอ่านกับมันให้ออกแล้วอ่านนัยยะที่ซ่อนของมันนัยยะซ่อนเชิงลึกหนึ่งเชิงลึกสองเป็นยังไงพี่ทุกคนจะต้องอ่านให้ได้หัวข้อในวันนี้สำคัญมากๆสำหรับมือใหม่ทุกคนขอพี่มือใหม่ทุกคนที่เข้ามาเรียนกับโชคจงตั้งใจเรียนให้ดีโซนราคานะครับจดนิดหนึ่งนะ กฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นมีสามข้อ หนึ่ง โซนราคา สอง วัฏจักรเจ้า สาม การเปลี่ยนแปลงราคาจดหน้านี้ไว้ก่อนแล้วก็ขยายความให้โชคด้วยว่าโซนราคา เป็นตัวนึกออกไหมครับกำหนดความเสี่ยงจำไว้นะครับโซนราคาจะเป็นตัวกำหนดความเสี่ยงความเสี่ยงในการเล่นหุ้นจำไว้นะ โซนราคาแล้วก็วงเล็บก็ได้เป็นตัวกำหนดความเสี่ยงในการเล่นหุ้น ข้อนี้สำคัญเพราะโซนราคาไม่ได้เป็นหลักประกันว่าเราซื้อหุ้นตัวนี้ในโซนราคาที่ดีที่สุดแล้วเราจะได้กำไร มันต้องประกอบด้วยสามข้อนี้ประกอบกันแล้วมันจะมีปัจจัยนอกอีกเราเรียกว่าปัจจัยรายล้อมเพียงแต่ว่าให้รู้ก่อนว่าโซนราคานึกออกไหมครับ เป็นตัวกำหนดความเสี่ยงในการเล่นหุ้นแต่ไม่ใช่เป็นตัวกำหนดการทำกำไรนะแยกให้ได้ก่อน จดจดตามโชคนะครับโซนราคาเป็นตัวกำหนดความเสี่ยงในการเล่นหุ้นแต่ไม่ใช่ตัวกำหนดกำไรที่จะได้ แยกกันนะต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน อ่ะเมื่อจดได้แล้วต่อไปวัฏจักรเจ้าก็รอบเจ้าไงเก็บทำไล่ปล่อยเข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับเจ้าเก็บของในราคาที่ถูกนะครับเวลาเก็บพร้อมก็เริ่มจะทำส่งสัญญาณจุดพลุอะไรก็แล้วแต่เพื่อเรียกแขกให้เข้ามาเห็นไหมครับ อันนี้เราเรียกว่าทำเก็บทำแล้วก็ไล่ไล่ราคาคือยกราคาขึ้นไปให้ไกลเพื่ออะไรปล่อยก็คือปล่อยของแสดงว่าวัฏจักรเจ้าเราก็ต้องขยี้แล้วก็ต้องอ่านให้ออกด้วยโชคจะสอนในการอ่านปัจจัยวัฏจักรเจ้าในทุกปัจจัยให้ละเอียดเพราะคอร์สเรียนหุ้นรุ่นสองในครั้งนี้นะครับจะเป็นการตีแผ่แล้วก็การสอนที่ละเอียดที่สุดของโชคในแต่ละหัวข้อที่ชัดเจนโชคมีประสบการณ์จากรุ่นหนึ่งมาแล้วดังนั้นในรุ่นสองโชครู้เลยว่าจะแยกหัวข้อและสอนยังไงให้พี่เข้าใจอย่างละเอียดดังนั้นในเรียนหุ้นรุ่นสองสำหรับโชคจะเป็นคอร์สที่สอนได้ละเอียดที่สุดที่โชคเคยสอน ก็น่าจะที่สุดแล้วนะเพราะรุ่นสามไม่มีแล้วแสดงว่าโชคก็ต้องตั้งใจเต็มที่ในการสอนรุ่นสองดังนั้นในการสอนในรุ่นสองนี้นะครับอาจจะน่าเบื่อในพื้นฐานเนื้อหาโชคต้องขอโทษด้วยเพราะอะไรรู้ไหมโชคต้องย้ำต้องตีแผ่ต้องขยายต้องขยี้ดังนั้นนะครับมันก็จะเนื้อหามันค่อยๆกระดืบกระดืบแต่โชคบอกไงว่าถ้าพี่ใจร้อนพี่ก็ต้องเรียนของรุ่นหนึ่งประกอบด้วยเพราะในรุ่นหนึ่งจะมีห้าคอร์สย่อยพี่ก็ต้องตามเรียนตั้งแต่ประถมหุ้นเรียนหุ้นเข้าใจไหมแล้วก็วิถีเซียนเรียนหุ้น advance แล้วก็คัดเฝ้าทำรวยอย่างเซียนในคอร์สที่ห้า ดังนั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับในการเข้ากลุ่มของพี่น้องโชคควรจะเรียนในรุ่นสองนึกออกไหมครับดูทุกไลฟ์สดในรุ่นสองแล้วก็ตามเก็บ เนื้อหาของรุ่นหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็ควรดูไลฟ์สดของทุกวันอาทิตย์ด้วยนะครับเพราะมันเป็นเทคนิคหน้างานที่สำคัญดูแล้วไม่เข้าใจก็ช่างมันเพราะสุดท้ายเมื่อเราตามเก็บเนื้อหาทั้งหมดแล้วเราจะเข้าใจเมื่อถึงตอนนั้นมาดูซ้ำเราจะเก็ตกับมันเข้าใจกับมันและตกผลึกกับมันได้ง่ายอันนี้สำคัญมากๆอ่ะกลับมาหัวข้อวัฏจักรเจ้า วัฏจักรเจ้า นึกออกไหมครับเมื่อกี้เป็นโซนราคาเป็นตัวกำหนดอะไรความเสี่ยงใช่ไหมครับ วัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดโอกาสการทำกำไรจำไว้เลยนะครับวัฏจักรเจ้าหรือเจ้ามือ เป็นตัวกำหนดโอกาสการสร้างกำไรหรือการทำกำไรต่างกันแล้วนะ โซนราคาเป็นตัวกำหนดอะไรความเสี่ยงในการเล่น แต่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดกำไรแต่วัฏจักรเจ้ามือเป็นตัวกำหนดกำไรนึกออกไหมครับพูดง่ายๆเป็นตัวกำหนดโอกาสในการสร้างกำไรใช้คำนี้นะวัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดโอกาสในการสร้างกำไรมากหรือน้อยวงเล็บไว้อีกด้วยนะมากหรือน้อยและยังซ่อนความปลอดภัยสูงโชคพูดได้ครั้งเดียวนะถ้าให้โชคย้อนกลับมาโชคก็ลืมประโยคเหมือนกันพี่ต้องช่วยโชคนะครับสรุปลงมาใต้เป็นคอมเมนต์ใต้ไลฟ์อันนี้ด้วยนะครับวัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดโอกาสการทำกำไรโอกาสกำหนดปริมาณการได้กำไรนึกออกไหมครับที่ค่อนข้างจะชัดเจนพี่ครับโชคลืม ดังนั้นถ้าพี่ได้ในประโยคแรกพี่ช่วยพิมพ์กลับมาด้วยนะกฎไตรลักษณ์สำคัญจริงๆดังนั้นครับวัฏจักรเจ้าพี่จะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นตัวอะไรกำหนดโอกาสในการสร้างกำไรใช่ปริมาณของกำไรที่จะได้ก็ใช่นึกออกใช่ไหมครับและมันเป็นตัวอะไรรู้ไหมครับเป็นตัวอะไรครับ เราเรียกว่า ถ้าเราได้ทุนเดียวกับเจ้าอ่ะความปลอดภัยเราจะสูงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันจำกัดอะไรรู้ไหมครับมันจำกัด มันมันมันรองรับปัจจัยให้เรามีโอกาสได้กำไรได้สูงมากเปอร์เซ็นต์เสี่ยงน้อยวัฏจักรเจ้าอันนี้สำคัญมากพี่ต้องช่วยกันสรุปนะครับผมอันนี้สำคัญใช่ครับผม วัฏจักรเจ้าเป็นตัวกำหนดโอกาสการทำกำไรสำคัญมากหรือปริมาณกำไรที่จะได้มากได้น้อยเราวัดจากวัฏจักรเจ้านะ อันนี้สำคัญมาก เพราะช่วงเก็บช่วงทำนะครับยังไงก็แล้วแต่เราถือว่าเป็นต้นทุนของเจ้าถ้าเราเข้าในต้นทุนของเจ้าเวลาเจ้าไล่เจ้าปล่อยนะครับเราก็มีได้โอกาสกำไรได้สูงมากแล้วที่สำคัญถ้าเราอ่านเจ้าได้ขาดกันนะการอ่านเจ้าเราต้องอ่านวัฏจักรเจ้าให้ได้ว่าเจ้าเข้าเก็บของตรงไหนแสดงว่าวัฏจักรเจ้าเป็นรอบเจ้าที่เราจะต้องวิเคราะห์และขยี้ให้ละเอียดด้วยดังนั้นนะครับในเรื่องวัฏจักรเจ้าตรงนี้นะครับพี่จะต้องรู้เลยอันเนี้ย มันกำหนดความเสี่ยงอันเนี้ยมันเป็นกำหนดกำไร ต่อไปหัวข้อที่สาม การเปลี่ยนแปลงราคา รู้ใช่ไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงราคาราคาถูกจะอยู่โซนล่างราคาถูกเจ้าจะเข้าเก็บดังนั้นการเปลี่ยนแปลงราคา คุณค่าของมันคืออะไรรู้ไหมที่เราจะต้องรู้เราเรียกว่าเครื่องยืนยันการทำกำไรของหุ้น ใช้คำนี้ก็ได้เผอิญว่าโชคแค่เตรียมไฟล์แต่เวลามาสอนนะโชคเอาประสบการณ์และมุมมองของโชคเอามาใส่สดดังนั้นประโยคมันไม่ได้เป็นประโยคที่เรียงออกมาแต่มันเป็นประโยคที่คิดสดขยายเพราะโชครู้ว่าตอนที่นั่งทำไฟล์ตอนตีสี่ตีห้าที่ทำภาพพวกนี้มาให้พี่นะครับโชครู้ว่าหัวข้อมันคืออะไรแต่รายละเอียดในการนำเสนอตรงนี้นะครับเอามาสดหน้างานเพราะมันมาจากประสบการณ์โดยตรง ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงราคาคือเครื่องยืนยันโอกาสนะครับโอกาสการทำกำไรของหุ้น โอกาสพูดง่ายโอกาสการทำราคาใช้คำนี้ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงราคาคือเครื่องยืนยันนึกออกไหมครับการทำราคาของหุ้นที่ชัดเจนที่สุดจดตัวเองนะโชคไม่รู้ทำไมมันชัดเจนที่สุดล่ะการเปลี่ยนแปลงราคาจะย้ำโซนราคาให้ชัดเจนขึ้น การเปลี่ยนแปลงราคาจะย้ำวัฏจักรเจ้าได้ชัดเจนขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงราคาเนึกออกไหมครับมันเป็นเครื่องยืนยันโอกาสการทำกำไรหรือทำราคาหุ้นที่ดีที่สุดเพราะ หุ้นราคาถูกหุ้นราคาถูกกับหุ้นราคาแพงหุ้นราคาถูกจะอยู่ต่ำกว่าหุ้นราคาแพงเสมอ ในหุ้นตัวเดียวกันนะจังหวะราคาถูกกับราคาแพงจังหวะราคาถูกจึงอยู่ต่ำอยู่ต่ำมันก็เลยกลายเป็นยืนยันของโซนล่างอัตโนมัติแปลว่าราคาถูกที่สุดมันแปลว่ายืนยันวัฏจักรเจ้าว่าเจ้าก็ต้องเก็บของในราคาถูกที่โซนล่างก็แปลว่าโซนล่างราคาถูกเจ้าก็ต้องเก็บแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงราคาคือเครื่องมือยืนยันโซนราคายืนยันวัฏจักรเจ้าโซนราคาที่เรามองว่ามันจริงไหมวัฏจักรเจ้าที่เรามองว่าจริงไหมยืนยันความชัดเจนเคลียร์คัทชัดเจนด้วย การเปลี่ยนแปลงราคาก็คือราคาถูกต้องอยู่โซนล่างเจ้าต้องเก็บเจ้าไม่โง่ซื้อของแพงที่โซนบนดังนั้นกำลังจะบอกว่าสามข้อนี้แหละ โซนราคาวัฏจักรเจ้าการเปลี่ยนแปลงราคาทั้งสามข้อนี้คือตัวกำหนด รูปแบบการทำราคาของหุ้นเกือบทุกตัวยิ่งเป็นหุ้นตัวเล็กตัวกลางหุ้นปั่นหรือหุ้นเบา เข้าใจไหมครับแต่หุ้นหนักพวกเซ็ตห้าสิบหรืออะไรพวกนี้นะครับพวกเซ็ตร้อยบางตัวก็แล้วแต่นะครับหรือเซ็ตห้าสิบทั้งหมดพวกนี้เราเรียกว่าหุ้นหนักปัจจัยดี Market Cap สูงหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านพวกนี้เราเรียกว่าหุ้นหนักเมื่อหุ้นหนักนะครับมันเป็นไปตามกฎไกแต่กลไกราคาของตลาดระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นหุ้นปั่นหุ้นตัวเล็กๆนึกออกไหมครับ Market Cap ไม่กี่ร้อยล้านพันสองพันล้านต้นๆอะไรพวกนี้นะครับมันถูกลากมันถูกทำราคาได้ง่ายอันนี้เราเรียกว่าหุ้นเบามันหมายความว่าจะกำหนดรูปแบบการเล่นหรือลากราคามันดึงราคามันหรือปั่นราคามันไม่ได้ยาก ดังนั้นพี่ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแต่กำลังจะบอกว่ากฎไตรลักษณ์แห่งหุ้น นะครับคือกฎที่เจ้ามืออยู่ภายใต้กฎสามข้อนี้ เมื่อเรารู้ว่าเจ้ามืออยู่ภายใต้กฎทั้งสามข้อนี้มันแปลว่าถ้าเราจะอ่านเจ้ามือกฎสามข้อนี้คือเครื่องถอดวัตถุประสงค์หรือความต้องการของเจ้ามือได้ดีที่สุด เข้าใจไหม เราเล่นหุ้นต้องเล่นหุ้นที่มีคนทำราคาเพราะหุ้นที่คนทำราคาราคาจะเคลื่อนไหวหรือวิ่งขึ้นหรือชนลิ่งหรือเติบโตได้สามเด้งห้าเด้งสิบเด้งก็ต้องมีคนทำราคาหุ้นที่ไม่มีคนคนทำราคาคือหุ้นที่ไม่มีคนเล่นดังนั้นตลาดหุ้นเมืองไทยต้องหาหุ้นเฝ้าให้ได้ว่ามีเจ้าเข้ามาคุมราคาแล้วหรือยังหุ้นที่มีเจ้าเข้ามาคุมราคาแล้วเป็นหุ้นที่เขาจะเล่นเพราะแปลว่าเจ้าก็ต้องเก็บของนะการจะเล่นก็ต้องเก็บของเยอะๆและการเก็บของเยอะๆก็ต้องทำราคาเพราะถ้าไม่ทำก็ทุนจม กฎมันมีอยู่แค่นี้เองแต่ให้พี่รู้ไว้ว่ากฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นคือกฎที่สร้างขึ้นมาที่โชคสรุปขึ้นมาเพื่ออะไรไหมครับเป็นตัวอะไร ถอดปัจจัยเจ้าทำให้พี่ทุกคนอ่านเจ้าได้ชัดเจน และกฎในกฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นยังเป็นกฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้าทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎนี้นะถ้าเราจะอ่านเจ้าเราก็ต้องอาศัยกฎสามข้อนี้เป็นตัวถอดเจ้า แต่กฎสามข้อนี้ในกฎแต่ละกฎนะครับก็ยังสอดประสานกันอยู่นะครับพูดง่ายๆกฎของการเปลี่ยนแปลงราคาตรงนี้ราคาต่ำอยู่ล่างราคาแพงอยู่บนนะครับมันก็เป็นตัวกำหนดยืนยันคำว่าโซนราคาที่เรามองอ่ะถูกต้องไหมมันเป็นตัวกำหนดด้วยว่า เก็บทำไล่ปล่อยวัฏจักรเจ้าถูกต้องไหมนึกออกใช่ไหมครับแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงราคาเป็นเครื่องยืนยันโซนราคาและวัฏจักรเจ้าอันนี้แหละที่โชคต้องการเกริ่นให้พี่เห็นว่ากฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นมันมีคุณค่ามากมายเพียงใดแล้วถ้าเราตกผลึกและใช้กับมันได้เป็นเราจะอ่านเจ้ามือหรือคนทำราคาได้ง่ายเพราะเรารู้เลยว่าเจ้าต่อให้เก่งแค่ไหนก็ต้องอยู่ภายใต้กฎสามข้อนี้เราเรียกว่ากฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นที่ครอบความคิดหลักการวิธีการและเครื่องมือของเจ้าให้ทำภายใต้อยู่กฎสามข้อนี้เท่านั้นเองพี่จะรู้เลยว่า อย่าว่าแต่เจ้าเลยนะโอกาสการทำกำไรหุ้นที่ได้กำไรเยอะๆก็อยู่ภายใต้กฎสามข้อนี้เพราะกฎสามข้อนี้เป็นกฎการทำราคาหุ้นเนอะไหมครับที่จะสำเร็จมากหรือน้อยมันอยู่ภายใต้กฎแต่ละกฎมันจะมีเงื่อนไขของมันอีกเช่นโซนราคาโซนล่างโซนกลางโซนบนวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยการเปลี่ยนแปลงราคาราคาถูกราคาแพงขึ้นมาหรือแพงที่สุดมันก็จะมีระดับแล้วก็เลเวลของมันนั้นถ้าเราเข้าใจกับมันเราจะสอนอย่างยืดหยุ่นและผสมผสานกันหน้างานถึงสามปัจจัยแล้วเราจะอ่านตลาดได้ขาดและในหุ้นตัวนั้นได้แม่นไม่มีเจ้าทำราคาคนไหนนะครับหนีกฎสามข้อเมื่อเรารู้ว่าเจ้าเหลี่ยมจัดไว้นึกออกใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าเจ้าถูกนะครับเจ้าถูกตลาดหรือกฎธรรมชาติของหุ้นใช้คำว่าเจ้าถูกธรรมชาติของหุ้นฝังไมโครชิปเอาไว้ ให้เราติดตามการเคลื่อนไหวได้ว่าตอนนี้เจ้ากำลังแอบทำอะไรและทำอย่างนี้มันมีปัจจัยอะไรจริงไหมที่เขาทำอย่างนี้แสดงว่ากฎไตรลักษณ์แห่งหุ้นทั้งสามข้อนี้คือเครื่องถอดวิธีการความคิดและปัจจัยและจุดยืนของเจ้าขนาดนี้เจ้ากำลังทำอะไรควรทำอะไรต่อเนอะไหมที่ผ่านมาทำอะไรมาแล้วแค่ไหนแสดงว่า กำลังจะบอกว่าธรรมชาติของหุ้นด้วยกฎไตรลักษณ์ตรงนี้นะครับมันคือไมโครชิปที่ฝังอยู่ในตัวเจ้าที่ถ้าเราสแกนได้เราจะรู้เลยณบัดนี้นะครับเจ้าดำเนินการนะครับในการทำราคาหุ้นเล่นหุ้นตัวนี้เก็บหุ้นตัวนี้ความได้เปรียบคุ้มค่าที่เจ้าจะทำกับเมาอยู่ตรงไหนหน้าที่ของเราคือ ใช้กฎสามข้อตรงนี้นะครับสแกนไมโครชิปที่ถูกตลาดหุ้นนะครับหรือธรรมชาติของหุ้นฝังเจ้าเอาไว้อยู่ฝังที่ตัวเจ้าไว้อยู่เราจะแกะรอยเท้าเจ้าได้ดีขึ้นแม่นขึ้นและสำเร็จมากขึ้นด้วยกฎสามข้อนี้โชคย้ำมากเลยนะเพราะมันคือหัวใจในการอ่านเจ้าที่ดีที่สุดเลยนะครับเขาจะได้เห็นเนื้อหาและสรุปออกมาได้ชัดเจนเพราะเขาจะได้ เรียกว่าบางครั้งก็ดูตามไลฟ์แล้วสรุปไม่ทันใช่ไหมแต่ถ้าอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเขาจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยคือโซนราคาโซนล่างโซนล่างจะอยู่ล่างโซนกลางโซนบนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับในกราฟหุ้นเดี๋ยวโชคจะสอนว่าโซนราคามองด้วยปัจจัยอะไรบ้าง อันนี้เป็นวัฏจักรเจ้าเห็นไหมครับเก็บทำไล่ปล่อยแสดงว่าเก็บของถูกเริ่มทำเริ่มยกราคาแล้วก็ไล่ราคาขึ้นยกให้ไกลที่สุดไกลแล้วก็ปล่อยของให้ได้นี่คือวัฏจักรเจ้าเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงราคาราคาถูกจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับราคาแพงอยู่ข้างบน เจ้านะครับจะซื้อของถูกเห็นไหมครับก็คือเข้าซื้อเห็นไหมครับซื้อถูกเพื่อไปขายแพงเห็นไหมครับและไอ้ซื้อถูกตรงนี้ก็อยู่อะไรโซนล่างโซนกลางกับโซนบน ของถูกอยู่ข้างล่างของแพงอยู่ข้างบนจำไว้เลยนะครับในวัฏจักรของหุ้นมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเวลาโชคมารวมให้เห็นไหมครับโซนล่างคือสีเขียวโซนกลางก็สีชมพูโซนบนก็ออกฟ้าฟ้าเห็นไหมครับวัฏจักรเจ้าเก็บทำไล่ปล่อยเห็นไหมครับ